ทุกคน พ้อกันกับช่องตาลน้อยๆ อีกเนาะ อันนี้เสียงแหบ เพิ่งตื่น มันก็เลยเป็นเสียง มันบ่แม่น มันคล้ายๆ ก็ยังบ่แม่นเสียงเจ้าของ มันเป็นยังคนดังแหมบ <laughs> หรือว่าละดังแหมบอีหลี <laughs> คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตื่นสายจักหน่อย เพราะหยัง มื้อคืนนี้น้าน้อยพาแม่ไปตลาดค่ะ แม่โทรมาประมาณตี 1 50 แม่เลยว่าพาไปตลาดแหน่ว่าซั่น พ่อเพิ่นเมื่อย พ่อมาแต่นไปอั่น ควนบักม่วงแหม ไปเฝ้าสวนบักม่วงแหมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันออกดอกออกหมากเนาะ ย้านเขาเจ้าลักบักม่วงแหน่จั่งซี้ ก็เลยได้ไปนอนเฝ้า หมาน้อยก็สิประมาณ 11 12 ตัวนี่ล่ะค่ะ เฝ้าสวนบักม่วง 20 กว่าไร่เนาะค่ะ น้าน้อยก็เลยได้พาแม่ไปตลาดมื้อนี้ ก็เลยได้โอกาสกลับมาเนี่ย โอกาสตื่นสายจักหน่อย ตอนนี้เวลามันก็สิประมาณ 2 โมงกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮากะจะทำความสะอาดห้อง เพราะหยัง ว่าจะเช็ดกระจกก็บ่ทันละเช็ดจักเทื่อค่ะทุกคน รกซะเหลือเกิน เด็กน้อยบ่หรือว่าผู้ใด นี่น้ำอาบ อาบน้ำแล้วๆ ก็พากันนั่นแบบว่า กระจกแหมมันเปียกมันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็ต้องทำความสะอาด รกซะเหลือเกิน อันนี้ก็โต๊ะแป้ง ก็เฮาก็ต้องเช็ดกระจกเนาะ มันเป็นอีหยัง ครีมเฮาทาบ่เหรอ ครีมเฮาทา เราก็จะทำความสะอาดห้องของเรานะคะ เวียกของเฮาคือทำความสะอาดบ้านซะก่อน แล้วก็ออกไปทำความสะอาดบริเวณร้าน เพราะว่าหยังเฮาบ่ได้ฟ้าว เพราะว่าเฮาตั้งร้านอยู่นี่ เฮาเบิดมื้อเบิดเว็น ขายตั้งแต่เช้าเท่าค่ำเนาะค่ะเนาะ สามารถมาซื้อได้ค่ะ น้าน้อยบ่ได้ไปหอบ เที่ยวหอบขึ้นหอบลงคือแต่เก่าแล้ว แม่บอกว่าบ่ต้องลงมาขายนี่ก็ได้ เพราะว่าขายอยู่พุ้นคนก็ซื้อคือเก่า เพราะหยังน้ำจิ้มเฮาแซ่บว่าซั่น น้ำจิ้มเฮาแซ่บ เฮาขายอยู่ไสเฮาก็ได้ขายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนค่ะ กระจกก็สกปรกซะเหลือเกิน บ่เข้ากับโบกหน้า แล้วก็ร้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เบิ่งบรรยากาศร้านยามมื้อเช้านะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ โอ้ย อ๋อ แต่ว่าใบไม้มันบ่ค่อยโลนบ่มื้อนี้ มันคือเป็นสีแปนๆ ใบไม้มันบ่ค่อยโลนบ่คะ หรือว่าจั่งใด ปกติน้าน้อยตื่นขึ้นมามันจะสกปรกแล้วเด้ มีหน่อยๆ แม่นมีก็มีหน่อยๆ มันบ่ค่อยโลน แฮมบ่บอกตื่นแต่เช้าแล้ว เช็ดไก่ แผนกไปเช็ดไก่ เออ บ่ได้เช็ด บ่ค่อยได้ทำความสะอาดดอก มันสะอาดล่ะ เฮาจะไปทำความสะอาดแต่ห้องเฮาเนาะ กระจกรกซะเหลือเกิน เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวเนื้อแข็ง อันนี้สาดเราก็จะต้องเอาไปตากก่อน เพราะมันจะขึ้นราค่ะ ตากก่อนนะคะ ตากแดด ตาเอ๋ <laughs> หิวข้าว การตากของเราก็ตากอยู่นี่ ตากทุกวันนะคะ เราก็ตากเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดอยู่ในห้องก่อนเด้อค่ะ บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยาเช็ดกระจกเนาะ น้าน้อยฮู้แล้ว น้าน้อยก็สิเช็ดกระจกเลาะนี่ไปนำ เช็ดไปนำเนาะ เฮาอยู่เฮาต้องทำความสะอาด ไปเลย ไปกันเลย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เข้าห้องน้ำไม่ปิดประตูหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ เสร็จใกล้แล้วเหรอบ่ ฮะ คุยกับใครครับเนี่ย อ๋อ เห็นที่ชาร์จแบตแล้ว โอ้ย นึกว่าเหี่ย ที่แท้อยู่สายเก้าอี้ อันดับแรกเราก็ต้องมีกระดาษทิชชู่ เอ้า เปลี่ยนหัวฉีดดีกว่า โอ้ย มันฉีดไม่ได้ เดี๋ยว อันนี้มันน่าจะหมดอายุแล้วแหละ เป็นขวดเอาค่ะ อันนี้ที่ฉีดผม เขาเจ้ามาถอดแอร์ค่ะ
เดินเครื่องนะ
น้าน้อยก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ใสแจ๋ว เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะเด้อ เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดแนวกินอยู่ คลิปนี้ก็ทำความสะอาดห้องซื่อๆ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คาดว่าจะเฮ็ดอิหยังก็ เห็นบอกว่าจะเฮ็ดเมนูไข่กระทะอิหยังนี่ค่ะ จั่งติดตามนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย